เรามาดูร้านหนังสือที่วัดดาไลลามะกันนะครับ นี่ถ่ายจากหน้าร้าน นี่ก็เป็นหนังสือของ Wisdom ใช่ไหม นี่ครับอย่างเล่มนี้ก็มหามุทรานะ แต่หนังสือภาษาอังกฤษบางทีอาจจะใช้มาตรฐานเดียวกับ อังกฤษก็เลยอาจจะแพงนิดหน่อยนะ เล่มนี้ก็ สามพันหกร้อย ตกประมาณพันกว่าบาทนะ นี่คือหนังสือ Voice for the Voiceless นะครับ ซึ่งซึ่งแปลเป็นภาษาทิเบตแล้ว ตกประมาณ สองร้อยห้าสิบ บาทได้เนาะ ซึ่งจริงๆแพงกว่าที่ขายใน Amazon นะ นี่ก็เป็นพวกศิลปะทิเบตนะ เดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มหนึ่ง นี่คือเล่มนี้ อันนี้คือคล้ายๆกับอะไร มาลาลานะเนาะ ที่เป็นผู้หญิงที่สู้เพื่อการศึกษาของมุสลิมนั่นนะ ทำปกแบบเหมือนเลย แล้วก็เป็นนี่กฤษณมูรติใช่ไหมติดนันฮันหนังสือซึ่งแปลเป็นภาษาทิเบตก็จะราคาถูกลงนะ เล่มนี้จำไม่ได้แล้วว่าชื่อภาษาอังกฤษคืออะไร แต่ว่าเป็นเล่มใหญ่และหนามาก แล้วนี่แปลเป็นภาษาทิเบต แล้วก็ขาย สามร้อยห้าสิบ ตกประมาณร้อย ร้อยยี่สิบบาทได้มั้งครับ เป็น มันดาร่านะ ระบายสีสร้างสติอะไรเนี่ย แล้วก็จะเป็นภาพเขียนนะ อาจจะจริงภาพปริ้นนั่นแหละนะ ส่วนมุมนี้คือแบบเรียนภาษาต่างประเทศนะ ที่มันจำเป็นก็เพราะว่าคนทิเบตจำนวนมากก็อยากจะไปประเทศที่สามครับ เพราะฉะนั้นก็พวกเขานี่แหละซื้อ มาดูภาษาอินเดียนะครับ อย่างแฮนนะ หัดเห็นไหม ร้อยสามสิบเก้านะ แล้วก็อย่างผัว ปาตี้ครับ บอดี้นะครับ ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมจะทำให้เห็นว่ามันมันคือรากของบาลีสันสกฤต แล้วก็นี่ก็เป็นแบบ ไอ้นิทานเรื่องเล่าทิเบตนะครับ ซึ่งอันนี้น่าสนใจนะก็เป็นการบอกเล่าการเดินทางของคนทิเบต ก็มีหนังสือพวกคานธีเทเรซานะ ซึ่งคือคล้ายๆกับโปรโมทสันติภาพอะไรเงี้ยนะ อย่างหนังสือเทเรซาเนี่ยเล่มนี้ก็คือประมาณหกร้อยนะ หกร้อยตกประมาณสักสองร้อยห้าสิบบาทนะต่อเล่ม อันนี้เป็นประวัติศาสตร์ทิเบตสมัยใหม่เนาะ จริงๆอันนี้น่าสนใจดูเล่มใหญ่มากนะครับ มาดู อย่างเล่มนี้ เก้าร้อยตกประมาณเล่มละสักสามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ อันนี้เป็นบทความไอ้ Modern Tibet นะ เล่มละสัก เอ่อสองร้อยห้าสิบได้นะครับเล่มนี้ นี่ของทิศนัทฮัน ก็ประมาณสองร้อยนะ นี่ก็เอาเรื่องความโกรธของทิศนัทฮันเหมือนกัน ในตกประมาณสามร้อยห้าสิบนะเล่มเป็นเล่มใหญ่ครับ <coughs> อันนี้ของตุงปะนะครับ เนี่ยเล่มละร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบอะไรเงี้ยครับหนังสือภาษาอังกฤษ เล่มนี้ก็น่าสนใจครับดาไลลามะออนตันตระนะ แต่ว่าเป็นหนังสือใหญ่นะอ๋อเล่มละพันห้าร้อยตกประมาณสักห้าร้อยบาทนะ เล่มนี้รู้สึกว่าอาจารย์นายนานานาควัชระกำลังแปลอยู่เรื่องวิทยาศาสตร์ปรัชญาเป็นองค์ความรู้ของนาลันทา เล่มละ สามร้อยครับ อ๋อ อันนี้ก็น่าสนใจครับ อันนี้ในไทยก็มีแปลรู้สึกนะ ไอ้ Tibetan Book of the Dead ราคาอยู่ที่สัก สองร้อยห้าสิบนะ อ๋อ นี่ครับ นี่เป็นซีรีส์ที่เป็นเล่มมันนะนะวิทยาศาสตร์และปรัชญาของนาลันทาครับ อันนี้ก็เอา Buddhist Saint of India นะครับ เล่มละสักสามร้อย นี่รู้สึกแปลเป็นไทยหมดแล้วใช่ไหมครับ ไอ้ Living is Dying แล้วก็ ไอ้ยาพิษคือ ยานะ รู้สึกอาจารย์นายนานาควัชระนั่นแหละนะแปล อันนี้ก็ ตกเล่มละสักสองร้อยห้าสิบนะ เออประมาณนั้น แล้วก็อ๋อนั่นคือหนังสือสิทธารถะนะ เดี๋ยวดูราคานะ เล่มละสัก ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบได้นะ อันนี้เป็นพจนานุกรมนะครับทิเบตอังกฤษซึ่งเป็นเล่มใหญ่ คล้ายๆกับ ฉบับประมวลศัพท์อะไรเงี้ย <laughs> เล่มละสักอ๋อสองร้อยห้าสิบซึ่งเล่มใหญ่แล้วก็ถูกนะครับมีสองเล่ม และผมก็ได้เล่มนี้มาครับก็คือนิทานทิเบตเล่มละสองร้อยครับ